สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ครับอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าร้อนอบอ้าวกันเลยทีเดียวครับ เนื่องมาจากว่าในช่วงนี้นะครับความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นได้บ่ได้ปกคลุมภาคอีสานของเรานะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมแทนครับเหตุให้ภาคอีสานตอนบนของเรามีลักษณะที่อากาศร้อนอบอ้าวขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เล็กน้อยอยู่ในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 22 23 24 ไปนะครับอาจจะมีฝนแห้งขึ้นแต่ว่ามื้อนี้ไปยังมื้ออื่นนี่นะครับมีฝนได้นะครับฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยนะครับ นี่ก็เป็นภาพดาวเทียมก็เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับท้องฟ้าค่อนข้างที่สิโล่งนะครับแล้วก็อากาศร้อนนะครับร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะครับ เรดาร์ของขอนแก่นนะครับเรดาร์ของสกลนครนะครับไปตรวจบ่ได้ตรวจพบกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็น ช่วงที่ฝนน้อยแต่ว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะครับตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราในตอนเช้าจะมีอากาศเย็นอยู่ในบางพื้นที่นะครับ ส่วนในช่วงกลางวันมีอากาศร้อนนะครับร้อนกันเลยทีเดียวนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ36ถึง38องศาเซลเซียส ต่ำสุด19ถึง24องศาเซลเซียสนะครับสำหรับพื้นที่ราบทั่วไปนะครับแต่นะครับยอดภูยอดเขายังคงมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาวแดดอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ14ถึง18องศาเซลเซียสส่วนในช่วงกลางวันก็ถือว่ายังคงร้อนกันเช่นเดียวกันกับทางพื้นราบนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของอากาศที่จะเกิดขึ้นในมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน